หนังสือเสียงเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ EF เสริมสร้าง EF และทักษะศตวรรษที่ 21 ให้ลูกน้อย ด้วยวิธีง่ายๆที่ได้ผล นายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ เขียน กอบพร ธิระเจริญสกุล อ่าน บทที่ 1 ทำไมเด็กคนหนึ่งถึงไปได้ดีกว่าเด็กอีกคนหนึ่ง เพราะอะไรเด็กคนหนึ่งถึงไปได้ดีกว่าเด็กอีกคนหนึ่ง ทำไมบ้านนั้นจบปริญญาตรี เอาแต่นอนไม่ทำงาน แต่บ้านโน้นจบปริญญาตรี เอาการเอางาน หนักเอาเบาสู้ ทำงานไม่เลือก เก็บหอมรอมริบ ทำไมบ้านนั้นส่งไปเรียนกรุงเทพ พอไกลพ่อแม่ไม่เข้าห้องเรียน เอาแต่เที่ยวเตร่ ข้องแวะอบายมุข แต่บ้านโน้นตั้งใจเรียนหนังสือ อยู่หอทบทวนตำรา ดื่มเบียร์บ้างพอสนุก แต่ก็รู้จักลุก ทำไมบ้านนั้นเรียนเก่งตั้งแต่อนุบาล1 พอถึงม.1 ก็เฉื่อยลง อะไรก็ไม่เอา ไม่เรียน ไม่ช่วยงาน แต่บ้านนี้เล่นมาตลอดจนถึงป.3 กว่าจะเริ่มตั้งใจเรียน แล้วผลการเรียนดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ จบสูง งานดี เงินดี เราเคยสงสัยมานาน เพราะอะไรลูกสองบ้านโตมาด้วยกันถึงแตกต่างกันได้เพียงนี้ คำตอบคือ EF หรือ Executive Function บทที่ 2 ความไว้วางใจสร้างตัวตน Executive Function หรือ EF จะเกี่ยวพันกับตัวตนของตนเองมาก เรื่องแรกของ EF คือการควบคุมตัวเอง หรือ Self Control ก่อนที่จะมีตัวเองให้ควบคุม ต้องมีตัวเองหรือตัวตนเสียก่อน ดังนั้นเราจะทบทวนการสร้างตัวตนตั้งแต่แรก การสร้างตัวตนนี้ใช้ระยะเวลา 3 ปีแรกของชีวิต คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ขวบ พัฒนาการเด็กมีเวลาวิกฤต หรือ critical period ถึงเวลาทำแล้วไม่ทำ เอาเวลาไปทำงานหรือเรียนต่อ เมื่อครบ 3 ปีจะกลับมาทำมักจะยาก หรือทำไม่ได้ ทำจริงๆก็จะได้ แต่ยาก เมื่อทารกเกิดมาวันแรก เขาไม่เพียงไม่มีตัวเอง เขาไม่มีแม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าแม่ งานแรกหรือภารกิจแรกของทารก คือสร้าง trust แปลว่า ความไว้ใจ ความไว้วางใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ไว้ใจอะไร คำตอบคือ ไว้ใจโลก ไว้ใจทำไม คำตอบคือ เพื่อให้มั่นใจว่าโลกนี้ปลอดภัย มากพอที่หนูจะพัฒนาต่อไป หากโลกไม่น่าไว้ใจ เงียบสงัด หรือมีแต่คนด่าคนตี หนูนอนเฉยๆดีกว่า ไม่คลาน ไม่นั่ง ไม่พูด และเมื่อครบ 12 เดือน ก็ไม่ตั้งไข่ หนูจะตั้งไข่ทำไม หากลุกยืนแล้วล้ม หงายหลัง ไม่มีคนอุ้มคนปลอบเลย หายไปไหนหมดไม่รู้ หากโลกน่าไว้ใจ คือมีแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตนเองอย่างมากที่สุดและดีที่สุด หิว นมลอยมา เหงา มีคนกอด เจ็บ มีคนอุ้ม ร้อน ลมพัดมา หนาว ผ้าห่มลอยมา แฉะ ผ้าแห้งทันใด มดกัด มดลอยไป ถูกบี้แหลกเหลวคาตาสะใจ เป็นโลกที่ดีจริงๆ มีแม่คนสวย มีเต้านมอบอุ่น เช่นนี้หนูจึงวางใจ คือ trust แล้วจะพัฒนาไปสู่ภารกิจขั้นต่อไป ความไว้วางใจหรือ trust เป็นต้นทานของชีวิต เป็นต้นทานของทุกๆสิ่ง บทที่ 3 สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่ ระหว่างขวบปีที่ 2 และ 3 ทารกมีภารกิจ 3 ประการคือ สร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่ สร้างความผูกพันกับแม่ที่เรียกว่าสายสัมพันธ์ สร้างตัวเองที่เรียกว่าตัวตน เริ่มด้วยการสร้างแม่หรือ Mother ทารก 3 เดือนแรกเป็นหน่วยชีวิตเดียวกันกับแม่ เรียกว่าระยะออทิสติก อยู่ด้วยกัน ตายด้วยกัน ทารก 3-6 เดือนและแม่เป็น2ชีวิตที่ติดกันและพึ่งพาอาศัยกันโดยขาดกันมิได้ เรียกว่าระยะซิมไบโอติก อยู่ด้วยกัน ตายด้วยกัน ในทางจิตวิเคราะห์ คุณแม่จึงห้ามตายใน 6 เดือนแรก เมื่อครบ 6 เดือน ทารกเริ่มรับรู้ว่าโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่ ทำได้เมื่อแม่เลี้ยงลูกเองมากที่สุด นี่คือเต้านม ทรวงอก ท่อนแขน เสียงหัวใจ ความอบอุ่น เสียงขับกล่อม และใบหน้า ประมาณนี้นี่คือแม่ ความผูกพันกับแม่มีตั้งแต่ในครรภ์ และพัฒนาความแข็งแรงเรื่อยมา เรียกว่าสายสัมพันธ์ หรือ attachment สายสัมพันธ์ที่เห็นชัดๆ คือสายรก วันหนึ่งสายรกถูกตัดขาด แต่แม่ยังคงอุ้มติดตัวนาน 12 เดือน เพื่อสร้างความไว้วางใจหรือ trust ให้นมแม่และอุ้มมากที่สุด ไม่มีคำว่ามากเกินไป เมื่อครบ 12 เดือน เด็กตั้งไข่แล้วเตาะแตะจากแม่ไป 3 ก้าว 5 ก้าว เหลียวมามอง แม่ยังอยู่ แม่ตบมือ เด็กก้าวต่อไป 5 ก้าว 10 ก้าว เหลียวมามอง แม่ยังอยู่ แม่ตบมือ เด็กก้าวต่อไป ดีใจเป็นที่สุด แค่นี้ละนะ เด็กก้าวไปเรื่อยๆ ห่างออกไป เหลียวมามองน้อยลงทุกที วันหนึ่งไปโรงเรียน ไปเรียนที่ไกล ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ที่ยังคงอยู่คือสายสัมพันธ์ที่ทอดไปไกลเท่าที่เขาจะไป เขาไม่จำเป็นต้องเหลียวหลังบ่อย เพราะไว้ใจ แม่อยู่ข้างหลังแน่นอน นี่คือ trust เขาไม่ออกนอกลู่นอกทางแม้ลับตาแม่ เพราะสายสัมพันธ์ที่แข็งแรงผูกแม่ลูกไว้ด้วยกันตลอดกาลปวสาน นี่คือ attachment เมื่อครบ 3 ปีที่ประมาณปลายขวบปีที่ 3 เขาจึงสร้างตัวเองที่เรียกว่าตัวตนคือ self บทที่ 4 กระบวนการสร้างตัวตนของเด็ก อันที่จริง แม่ สายสัมพันธ์ ตัวตน พัฒนามาพร้อมๆกันตั้งแต่ทารกเกิด จนกระทั่งเมื่อเด็กอายุ 2 ขวบครึ่ง คือ 30 เดือน แม้ว่ากระบวนการสร้างตัวตนยังคงดำเนินต่อไป แต่กระบวนการแยกตัวตนเป็นอิสระจากแม่ก็เริ่มต้นขึ้นด้วย ระหว่างอายุ 2 ขวบครึ่งถึง 3 ขวบ ตัวตนของลูกจะแยกตัวออกจากแม่ เพื่อกลายเป็นบุคคลอิสระ เป็นสองชีวิตที่แยกจากกันอย่างสิ้นเชิง เรียกกระบวนการนี้ว่า separation individuation ลูกจะไปจากแม่แล้ว แต่ก็ไม่อยากไป แต่ก็ต้องไป แต่ก็ไม่อยากไป กลับไปกลับมา เช่นนี้นาน 6 เดือน จึงเป็นช่วงเวลาวิกฤต เป็นวันเวลาที่แม่ควรเป็นเสาหลักที่นิ่ง มั่นคง ตั้งอยู่ และมีเมตตา รอเวลาที่เขาจะขาดจากเราไปเป็นบุคคลอิสระ หรือ individual จริงๆ มีตัวตนหรือ self เพื่อใช้ตัวตนนั้นเป็นประธานของประโยคดำรงชีวิตต่อไป แปลกแต่จริงที่เราจับเด็กแยกจากแม่อย่างรุนแรงทุกๆเช้า เวลานี้แม่ที่ควรจะมีเมตตา หรือ good mother กลายเป็นแม่ใจร้ายหรือ bad mother สร้างรอยแผลฉีกขาดหรือ psychological trauma ที่กระทบต่อพัฒนาการและอาจจะสร้างพยาธิสภาพทางจิตในเวลาต่อมา นี่เป็นคำบรรยายทางจิตวิเคราะห์ หากไม่เชื่อจิตวิเคราะห์ก็ข้ามไป เมื่อชีวิตเลี่ยงไม่ได้ เพราะรัฐและสังคมต้องการเช่นนี้ เราค่อยมาซ่อมแซมกันภายหลังอย่างดีที่สุด เด็กบางคนไม่สามารถแยกตัวตนออกจากแม่ในทันที เขายังไม่พร้อม ต้องซื้อเวลา ก็จะถ่ายโอนแม่ไปไว้ที่ตุ๊กตา ปลอกหมอน ผ้าห่ม ขวดนม หรือวัตถุใดๆ แล้วจึงแยกตัวเองออกจากวัตถุนั้นอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกวัตถุตัวแทนแม่นี้ว่า imaginary companion ดังนั้นเวลาเด็กขอตุ๊กตาสักตัวไปโรงเรียน เพื่อกอดนอนตอนกลางวัน กรุณาให้ไป เพราะมีแม่อยู่ในนั้น อย่าเอาตุ๊กตาของเขาไปทิ้ง อย่าเอาผ้าห่มของเขาไปเผา อย่ากระทำทารุณกรรม เมื่อครบ3 ขวบ เด็กบางคนช้ากว่านี้ เด็กไทยหลายคนน่าจะช้าออกไปอีก บัดนี้เด็กมีตัวตนแล้ว ตัวตนต้องการเสรีภาพ แต่ตัวตนก็ต้องการทิศทางและกติกาเช่นกัน ตัวตนจึงต้องการ EF มาช่วยบริหารจัดการ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks